ประนมหัตถ์นมัสการนาประสานเนื้อกล้าวไหว้คุณพระคุณเจ้าเป็นมงคลชัยไหว้พระพุทธเลิศล้ำจะไหว้พระธรรมเลิศลาไหว้สาวกองค์สัมมาพระสงฆ์ทั่วไปไหว้พระอินทร์พระพรหมไหว้พระยมพระการไหว้อิศวรเนื้ออาจขุนไกรลาศสิงขอนไหว้นารายณ์สี่กร ที่ท่านเป็นใหญ่ไหว้ฤาษีโคดมก็ลูกประนมไหว้ทั่วคุณพระฤาษีตาวัว ฤาษีตาไฟพระฤาษีกระยโกฏอันรุ่งโรจน์เรืองเวทอีกคุณครูพระพิฆเนศพระพิฆ ขีนายคูปัด สวาดคูอัด สวาดอีกทั้งครูอากาศคู่อักขระอักษรไทย ไหว้ครุณมารดาที่เมตตาปกเกตอีกคุณครูนักเทศทุกๆองค์ไปนะครูพักรักจำครูพำครูสอนให้เชี่ยวชาญเชิงก่อนอย่าได้ขาดหายนะองค์เทพทั้งสิ้นทั่ว